บทที่ 821 แดนภูตผีปีศาจฉินหลั่งไม่แสดงให้เห็นว่าตัวเองอ่อนแอ เขายื่นมือเรียกดาบมังกรทองเขาไล่ดาบนั้นออกมาแล้วโจมตีไปที่กีบเท้าสีเทาของเทาที่ยออย่างรุนแรง แต่ทว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่ฉินหลั่งคิด ดาบมังกรทองของเขาทำร้ายได้เพียงผิวภายนอกของมันเท่านั้น ทำอะไรภายในมันไม่ได้เลยหนังของมันค่อนข้างหนาผิวด้านบนล้วนเป็นหนังตายที่สะสมมาหลายปี น่าขยะแขยงมาก ฉินหลั่งถึงขั้นอยากอ้วกออกมาเขาชักดาบกลับมาเพียงแค่ตอนที่เขาชักดาบกลับมา ทันใดนั้นเขาก็พบว่าซอกด้านซ้ายของเทาที่ยอมีของที่รูปร่างเหมือนกุญแจ รอบๆยังมีเปลวไฟฉินหลั่งครุ่นคิดสักพัก หรือนี่คือกุญแจลับแห่งไฟ ขณะนี้ฉินหลั่งยังไม่ได้เอาของที่ภายนอกดูเหมือนกุญแจลับแห่งไฟไป เพราะตอนนี้การรักษาชีวิตให้รอดเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า ขณะนี้ฉินหลั่งถอยหลังอย่างเร็วหลบไกลจากสัตว์ประหลาดยักษ์10 เมตร และตำแหน่งที่ด้านหน้าของ10 เมตร ได้เกิดเป็นหลุมลึกเล็กๆใหญ่ๆแล้ว เล็กที่สุดก็ลึกประมาณ1 ฟุต เขากำลังมองไปยังเหตุการณ์เบื้องหน้า อ้าปากนิดๆพูดอะไรไม่ออก อ้าว เทาที่ยอยักษ์เปล่งเสียงออกมาฉินหลั่งอุดหูตัวเองไว้ทันใดโชคดีที่เขาได้ฝึกฝนในการเป็นเซียน ถ้าเป็นคนธรรมดาแล้วก็เกรงว่าตัวจะแตกเพราะเสียงไปแล้ว เทาที่ยอนี้มันคือสัตว์ประหลาดทำเป็นแค่โจมตีมั่วๆไม่มีวิชากลยุทธ์ใดๆนอกจากโจมตีสเปะสปะนอกจากมีแรงมากแล้วความว่องไวไม่เท่าฉินหลั่งแต่ถ้าหลบแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ไม่ใช่ทางออกถ้าทำให้มันโกรธแล้วก็ เดี๋ยวนะไอ้นี่มันโจมตีมั่วๆไม่มีวิชากลยุทธ์ใดๆจุดอ่อนที่สุดของไอ้นี่ก็คือการที่ปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าฉินหลั่งฉินหลั่งยืนตรงนั้นมองไปที่เทาที่ยอนี่ในใจกำลังคิดหาวิธีกำจัดอย่างสมบูรณ์แบบ และวิธีกำจัดนี้ก็คือความเร็ว ความเร็วคือวิธีง่ายๆเพียงแค่เขาเร็วมากพอถ้าอย่างนั้นมดก็สามารถชนะช้างยักษ์ได้เช่นกัน เขาเผชิญหน้ากับสัตว์ยักษ์แล้วยิ้มอย่างมีเลศในไอ้นี่เป็นสัตว์โง่ตัวหนึ่งไม่มีสมองโจมตีไม่มีหลักการใช้ความฟอลุกในการชนะนั่นเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ฉินหลั่งส่งเสียงเฮือกหนึ่งครั้ง จากนั้นก็เอาดาบมังกรทองออกมาไอ้เทาที่ยอนี่เหมือนกับจะตกใจเสียงเฮือกของฉินหลั่งทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในถ้ำก็แตกกระจายไปรอบๆ เหมือนดาบมังกรทองเข้าใจความหมายของฉินหลั่ง ไฟที่ห้อมล้อมมันไว้ทันใดนั้นก็ยิ่งลุกเพิ่มขึ้นมา แล้วมังกรทองนั้นก็ถูกเรียกออกมาอีกครั้ง ไฟที่ลุกโชนช่วงม้วนไปที่สัตว์ยักษ์อย่างรวดเร็ว และตอนนี้ฉินหลั่งรู้สึกว่าพลังเซียนในตัวได้รวมกันอีกครั้ง ไฟลูกใหญ่ได้ผ่าเข้าไปที่หน้าของเทาที่ยอ ทำให้ร่างของมันทรุดลงไปด้านหลัง แวบเดียวฉินหลั่งก็ผยองขึ้นมายิ้มอย่างมีเลศในอีกครั้ง เขาจะเล่นงานมันจนกว่าเนื้อหนังของมันจะลอกออก จู่ๆไอ้นั่นได้พุ่งมาที่เขาด้วยพลังมหาศาล ฉินหลั่งรู้สึกว่าที่เขายืนสั่นกำลังสะเทือนอย่างรุนแรง ฉินหลั่งจิกเท้าลงกับพื้นถอยหลังไปตรงๆเพียงแค่ถอยหลังไม่ได้แพ้แต่เป็นหนึ่งในแผนการของเขา การถอยคือการไปต่อจึงจะสามารถชนะอย่างรวดเร็วได้ ทันใดนั้นเทาที่ยอนี่ได้เปล่งเสียงราวกับเสียงฟ้าร้องออกมาอีกครั้ง ดูดูแล้วมันน่าจะโมโหเมื่อกี้มันชนสีมาของฉินหลั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนี้มันต้องเอาศักดิ์ศรีของมันกลับมา ขยี้มัน ฉินหลั่งตะโกนออกมาดูดูแล้วไอสัตว์ประหลาดนี่จะปล่อยไม้ตายแล้วล่ะ ปล่อยพลังที่แกมีทั้งหมดมาสินะ ฉินหลั่งเตรียมตัวอย่างดีพึมพำกับตัวเองดูออกชัดเจนว่าไอ้นี่มันฟังไม่รู้เรื่อง แต่สัตว์ประหลาดนั่นทำเหมือนเข้าใจคำพูดของฉินหลั่งอย่างไรอย่างนั้น พุ่งเข้ามาพลังในครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อน ครั้งนี้เร็วขึ้นเร็วกว่าครั้งที่แล้วอย่างมาก ขมับของฉินหลั่งเต็มไปด้วยเหงื่อ ฝ่ามือเริ่มบวมช้ำเขาจับดาบมังกรสีทองในมือไว้แน่น รอให้สัตว์ประหลาดนั่นเข้ามาแผนการของเขาสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว ถึงตอนนั้นเขาเพียงจัดการสัตว์ประหลาดนี้ให้เร็วทุกอย่างก็จะจบ ส่วนที่อ่อนแอที่สุดของสัตว์ประหลาดคือบริเวณท้อง และบริเวณตาบริเวณท้องจะอ่อนแอกว่าบริเวณตาสักหน่อย แต่ฉินหลั่งไม่ได้เลือกที่จะโจมตีส่วนท้องโดยตรง แต่เลือกโจมตีส่วนตาก่อน ถ้าแทงดาบไปที่ส่วนท้องเลยแล้วก็ความบ้าคลั่งที่สัตว์ยักษ์จะปล่อยออกมานั้น ไม่แน่อาจจะเหยียบย่ำฉินหลั่งหลายครั้งเลยก็เป็นได้ ดูจากน้ำหนักของมันแล้วเขาสามารถถูกเหยียบจนเป็นซอสเนื้อ100%แน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขาอยู่ใกล้กันขนาดนั้นถึงตอนนั้นเขาคิดจะหลบก็หลบไม่ได้ เขาไม่มีทางทำเรื่องที่ไม่เป็นผลดีกับตัวเองแน่นอน สัตว์ประหลาดตัวนี้พุ่งเข้าไปหาฉินหลั่งอย่างเร็ว มันอ้าปากกว้างคิดจะกินฉินหลั่งทันใดนั้นฉินหลั่งก็รู้สึกตัวขึ้นทันใด ในขณะเดียวกันนี้เองเขาจับดาบมังกรสีทองในมือเอาไว้แน่นฟันเข้าไปที่ตาซ้ายอันแดงก่ำของมันอย่างแรง แม้จะไม่ได้ลึกกว่าการแทงเข้าไป แต่ก็พอที่จะทำให้มันเสียสมาธิได้ เทาที่ยอถอยหลังไปหลายก้าวส่งเสียงโอวอออกมาดูเหมือนค่อนข้างเจ็บ ในขณะเดียวกันนี้เองฉินหลั่งยืนขึ้นเขาเอาดาบมังกรสีทองที่อยู่ในมือแทงไปยังส่วนท้องที่นิ่มที่สุด สัตว์ประหลาดนี้เจ็บจนสั่นไปทั้งตัว จากนั้นก็ชนเข้ากับกำแพงหินที่อยู่ข้างๆและล้มลงกับพื้น ฉินหลั่งอุดหูสัตว์ประหลาดยักษ์นี่ตอนที่มันล้มราวกับฟ้าร้องอย่างไรอย่างนั้น เสียงดังตูมตูม ฉินหลั่งเดินเข้าไปเตะมันหลายครั้ง ตายแล้วยังไม่ให้คนอื่นสบายใจอีกไอ้ยักษ์ หลังจากที่พูดประโยคนี้จบฉินหลั่งก็หมอบลงไปกับพื้นแปลกใจแล้วดูไปที่หน้าอันแดงก่ำและหนวดบนหน้าของมัน จากนั้นสายตาของเขาก็ไปดูที่ซอกนั้น เขาหยิบกุญแจลับแห่งไฟออกมาจากซอกเท้า ออกแรงข้อมือสักนิดสิ่งที่ทำให้เขาแปลกใจคือกุญแจแห่งไฟนี้งอกอยู่บนซอกเท้าของมัน ฉินหลั่งพึมพำในใจแล้วเอากุญแจแห่งไฟมาไว้ในมือ กุญแจแห่งไฟมีแสงสีแดงห้อมล้อมไว้เหมือนกับแสงออร่าสัตว์ประหลาดที่เขาเอาชนะได้เมื่อกี้ ที่แท้ไอ้นี่มันทำให้แดนแตกแล้วงั้นหรอ เพียงแค่จะใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองที่อยู่ในมือของเขายังไง เขายังไม่รู้ แต่ทว่าตอนที่ฉินหลังกำลังจะเอากุญแจแห่งไฟเก็บไว้ในถุงผ้านั้น จู่ๆเขาก็พบว่าสีมาสีดำที่เกิดขึ้นบนหัวของเขา หรือนี่ สีมาจะแตกหรอ แวบเดียวเศษซากที่เหมือนฝนตกลงมาฉินหลังพูดขึ้นหนึ่งประโยคว่าทำไมฉันถึงได้โชคร้ายขนาดนี้ จากนั้นก็ได้ใช้วิชาระฆังทองห้อมล้อมปกป้องตัวเองไว้ กว่าจะเท่าที่ยอได้ก็ไม่ง่ายตอนนี้ยังให้ฉันมาเจอแบบนี้อีก ฟ้าจะพังแล้วไม่แน่เดี๋ยวอาจถล่มลงมาก็ได้หลุมที่ไอ้นั่นเหยียบไว้ก็ลึกตั้งกี่ฟุต ถ้าเขาเดินโดยไม่ระวังอาจตกหลุมไปได้ ใต้เหวสีมาสีดำบนหัวของฉินหลังได้แอตกออกแต่ฉินหลังรู้สึกสงสัยจริงๆฉันยังไม่ทำอะไรเลยสีมานี้จะแตกแล้วหรอฉินหลังพึมพำแต่เหลือเวลาไม่มากพอให้เขาคิดมากแล้วเดิมทีเขาคิดว่าถ้าสีมานั้นเปิดออกแล้วเขาก็จะออกไปอย่างปลอดภัยแต่ใครจะไปคิดว่าสีมานี้จะกลายเป็นของจริงแล้วตายเป็นเสี่ยงร่วงลงกับพื้น ถึงแม้ดูไปแล้วสีมาไม่ได้มีพลังอะไรแต่ฉินหลังรู้ดีว่าพวกมันเป็นสีมาลวงตาใช้พลังเปลี่ยนให้เป็นความจริงสามารถจินตนาการได้ว่าใช้จิตมากมายขนาดไหนและสามารถจินตนาการได้ว่าเศษซากเหล่านั้นหนักขนาดไหน ที่แห่งนี้ดูเหมือนสงบแต่ทุกที่เต็มไปด้วยความแปลกประหลาดด้วยเหตุนี้ฉินหลางจึงระวังตัวตลอดเวลาและทำมือเตรียมพร้อมปล่อยพลังอิทธิฤทธิ์นี้การโจมตีไม่ได้มีความรุนแรงมากนักแต่สำหรับผู้ป้องกันกลับเป็นวิชาที่ดีที่สุดของผู้ฝึกฝนบำเพ็ญเซียน แม้จะมีอิทธิฤทธิ์คอยปกป้องร่างกายแต่ฉินหลังก็ไม่กล้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะตอนที่ต่อสู้กับเทาที่ยอมันได้ทำให้พื้นเป็นหลุมเป็นบ่อลึกมากมายแล้วยังมีรอยแตกร้าวมากมาย ถ้าตอนนี้เดินมั่วๆไม่แน่เศษซากจากฟ้ายังไม่ทันหล่นลงมาเขาเองได้ตกลงไปในหลุมแล้วก็เป็นได้ ตอนนี้สิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำคือทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใช้พลังจิตห้อมล้อมการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรอบๆ ตอนที่เขาเพิ่งจะทำอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อยู่นั้นจู่ๆเขาก็รู้สึกได้ว่าข้างๆเขามีการฟื้นคืนชีพเกิดขึ้นช้าๆ ถ้าฉินหลังคิดไม่ผิดแล้วก็ที่มาของพลังนั้นก็คือสัตว์ในตำนานที่เขาเพิ่งฆ่าไปเมื่อกี้ พูดว่าเป็นสัตว์ในตำนานไม่เท่าเปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดที่อยู่ในสีมาพูดผีปีศาจแห่งนี้ฉินหลังเริ่มเครียดรู้สึกไม่ดีตอนนี้เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว สมมุติว่าข้างๆเกิดอะไรขึ้นจริง เขาก็ไม่ต้องรอให้แต่ละสิ่งค่อยๆเข้ามาฆ่าตัวตายให้จบๆไปต้องแกล้งกันแบบนี้เลยหรอ ครั้งแรกตัวที่หนึ่งโจมตีอย่างรุนแรงมาแล้วก็ไม่พอ ยังจะมีครั้งที่สองสามมาอีกพระเจ้ากำลังเล่นตลกกับเขาใช่ไหม ขณะนี้ฉินหลังกำลังเตรียมพร้อมที่จะตั้งรับกับเศษซากสีมาที่จะแอตกลงมา สมาธิของเขาทั้งหมดอยู่ที่บนหัว ไม่มีเวลาไปดูว่าด้านหลังจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนที่เขามองไปยังเศษซากแตกหักที่หล่นลงมานั้น เขาได้สังเกตเห็นที่แท้ด้านหน้าสุดมีแค่เศษซากสีมาไม่กี่ชิ้นเท่านั้น แม้จะค่อนข้างหนักแต่เพราะมันหนักเลยมีโอกาสให้หลบ ตอนที่เขาเห็นด้านหลังเขามองเห็นอะไร เศษสีมาที่แตกจำนวนนับไม่ถ้วนหล่นลงกับพื้นอย่างรุนแรง เศษซากแผ่นใหญ่มีพลังการโจมตีเยอะ เทียบได้กับสัตว์ยักษ์ในแดนตัวหนึ่ง มากพอที่จะทำลายแดนว่างเปล่านี้ได้ เขามีร่างกายจื่อย่าแน่นอนว่าไม่มีทางทำอันตรายใดๆเขาได้ แต่แดนว่างเปล่าจะถูกทำลายไม่ได้ แต่ฉินหลังเหมือนจะคิดหาทางออกไม่ได้ ทำได้เพียงหาทางออกทางอื่นเท่านั้น เขาหลับตาลงรอให้แดนว่างเปล่าถูกทำลาย การรอเวลาที่จะมาถึงนั้นช่างนานเสียเหลือเกิน สำหรับฉินหลังที่กำลังตกอยู่ในอันตรายสามารถพูดแบบนี้ได้ รอประมาณ10กว่าวินาทีฉินหลังกลับไม่ถูกโจมตีใดๆเขาลืมตาขึ้นอย่างประหลาดใจ เห็นเพียงสิ่งบาเรียที่เป็นสีทองคลุมไว้ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แม้จะเป็นในเหวแต่ตอนที่แสงสว่างสาดส่องเข้ามาที่บาเรียสีทองนั้นก็มีแสงจ้ากระทบแสบตา เกิดอะไรขึ้น ฉินหลังขมวดคิ้วครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วน ทันใดนั้นเขาจ้องไปจุดจุดหนึ่ง สิ่งที่ผ่านสายตาเขาเข้ามาคือสวนใหญ่ราวกับภูเขาขนาดเล็กแต่ครั้งนี้ร่างของมันจากสัตว์บกกลายเป็นสัตว์ปีก สีทองที่ประกายยักษ์ที่จะทำให้คนคิดว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่ง ในโบราณมันถูกเรียกว่าเป็นราชาของยุคปลาคุณนกเผิง สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดคือร่างของสัตว์ยักษ์นี้ไม่เพียงเปลี่ยนไป แล้วยังตรงตระหง่านใช่มันฟื้นคืนชีพมาแล้ว เมื่อนึกถึงจุดนี้ฉินหลังส่งเสียงตกใจออกมารีบถอยหลังไปจนเกือบหล่นลงไปในหลุมลึก วีดจู่ๆปลาคุณนกเผิงร้องออกมากางปีกทั้งสองออกปลาคุณนกเผิงเป็นสัตว์ในตำนานโบราณจีน ทันใดนั้นก็เกิดลมแรงขึ้นถ้าฉินหลังไม่มีพลังจิตที่แข็งแกร่งปกป้องร่างกายไว้เกรงว่าตอนนี้จะถูกลมแรงนี้ทำให้กลายเป็นจิตวิญญาณไปแล้ว ทุกอย่างยังดีอยู่ฉินหลังเพียงแค่ถูกลมพัดขึ้นเท่านั้น จากนั้นปลาคุณนกเผิงสูดหายใจเข้าลึกๆพายุรอบๆได้ถูกดูดเข้าไปในปากของมัน เป็นไปไม่ได้ ฉันไม่ตายเพราะภัยพิบัติแต่ตายในปากของนกเนี่ยนะ หน้าสิ่วหน้าขวานสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของฉินหลังมีเพียงความคิดนี้ แต่เขาคิดผิดปลาคุณนกเผิงไม่ได้อยากกินเขา แต่ทว่าตอนที่ฉินหลังเข้าใกล้ปากของมันนั้น จู่ๆก็ยืดปีกออกมารับฉินหลังเอาไว้แล้ววางฉินหลังไว้บนหลังของมัน เอ๊ะหมายความว่าไงกันนะ ฉินหลังไม่เข้าใจพึมพำเบาๆ เสียดายที่ปลาคุณนกเผิงตอบเขาไม่ได้ และไม่ได้อยากตอบด้วย ฉินหลังที่อยู่บนหลังของปลาคุณนกเผิงมองไปยังนกยักษ์ที่อยู่ด้านล่างของเขา แล้วคิดอะไรบางอย่างออก หลังจากที่ปลาคุณนกเผิงปรากฏกายออกมานั้น ราวกับว่าเพียงแค่ส่งเสียงร้องนอกจาก เมื่อคิดถึงจุดนี้ฉินหลังได้มองไปที่ปลาคุณนกเผิงอย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้พิสูจน์เท่านั้น วีเสียงร้องของนกดังอีกครั้งปลาคุณนกเผิงกางปีกออกครั้งนี้ไม่ได้กางเพื่อทำให้เกิดลม แต่เพื่อเตรียมที่จะบิน มันจะพาฉันบินขึ้นไปงั้นหรอ จู่ๆฉินหลังก็มีความคิดนี้ไม่ได้พูดอะไรเพียงแค่นั่งลงบนหลังของนกอย่างสงบ บนปากเหว โอลินที่เสื้อผ้าขาดหลุดลุ่ยเดินไปที่ท่านนักพรตเต้าฝ่าด้วยตาเป็นประกายมองลงไปด้านล่างจากนั้นท่านนักพรตเต้าฝ่าหน้าถอดสีแล้วถอยหลังไปอยู่ข้างๆโอลิน โอลินเด็กน้อยฉินหลังนั่นจะขึ้นมาแล้วท่านนักพรตเต้าฝ่ากล่าวอย่างสงบ อะไรนะ มันไม่ตายจริงๆหรอ โอลินส่งเสียงตกใจไม่กล้าแม้แต่จะเชื่อในเรื่องนี้เขาไม่เชื่อว่ามีคนที่หล่นลงไปในหุบเหวแล้วยังรอดชีวิต ต่อให้คนนี้ฝึกฝนเป็นเซียนคนนี้ก็เก่งกาจกว่าเขาอยู่ดี ทำไม แกกล้าสงสัยในตัวฉัน แม้เสียงของท่านนักพรตเต้าฝ่าจะสงบแต่ยอดฝีมือของแดนแบบนี้พูดออกมาแต่ละครั้งจะมีหลายความหมาย เมื่อโอลินได้ยินคำนี้ก็ร้อนรนจนเกือบร้องไห้ออกมา เพราะคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าเขาคือท่านนักพรตเต้าฝ่าที่มีชื่อเสียงบนโลก ไม่กล้า ถ้าผู้น้อยทำให้ผู้อาวุโสสงสัยในตัวผู้น้อยแล้วก็ขอผู้อาวุโสให้อภัยกับคำพูดของผู้น้อยด้วย โอลินรีบพูดกับท่านนักพรตเต๋าฝ่า เฮ้อฉินหลังไม่เพียงมีชีวิตรอตอนนี้เขาได้ฟื้นฟูกลับเป็นดังเดิมแล้ว เก่งกาจกว่าเมื่อก่อนอีกแกต้องระวังตัวให้มากแม้ก่อนหน้านี้ท่านนักพรตเต้าฝ่าจะไม่พอใจในโอลิน แต่ไม่รู้ว่าพวกเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไร ตอนนี้ท่านนักพรตเต้าฝ่ายังบอกเขาถึงสถานะของฉินหลังให้เขาระวังตัวด้วย ผู้อาวุโสไม่ช่วยผมต่อกรกับเขาหรอครับ โอลินถามอย่างระวังเพราะก่อนหน้านี้ใช้คำผิดส่งผลให้ตอนนี้เขาไม่กล้าพูดแล้ว ตลก ฉันเป็นใครก่อนหน้านี้ได้ออกโรงต่อสู้กับเขาไปแล้วหนึ่งครั้งก็งามหน้ามากพอแล้ว ในเมื่อเขาไม่ตายแล้วฉันจะออกโรงอีกเป็นครั้งที่สองได้ไงกัน ท่านนักพรตเต้าฝ่าจ้องไปที่โอลินกล่าวอย่างไม่พอใจ มีบางสิ่งแกต้องรับผิดชอบเองไม่ใช่คิดแต่จะให้คนอื่นช่วยยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ฉันมีเรื่องต้องทำไม่มีเวลาช่วยแกจัดการเขาหรอกนะ แกคิดหาวิธีเองก็แล้วกันฉันไปละ พูดยังไม่ทันจบร่างกายของท่านนักพรตเต้าฝ่าก็หายไป มีเพียงเสียงของเขาที่ยังดังอยู่ ในขณะเดียวกันนี้เองผู้คนที่อยู่ขนปากเหวเห็นในเลวมีลูกแสงสีทองสาดส่องออกมา ในลูกบอลประกายมีคนกำลังนั่งอยู่ คนที่อยู่บนปากเหวเห็นคนที่นั่งอยู่ในลูกบอลประกาย พบว่าเป็นฉินหลังที่ตกลงไปในเหวนั้น เจ้าคอส่งเสียงตกใจทำไมคนนี้มันเก่งกาจได้ขนาดนี้หล่นลงไปจากปากเหวแล้วไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแต่ทว่าเทียบกับเมื่อก่อนกลับดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากฉินหลังที่นั่งอยู่ในลูกบอลสีทองก็มองเห็นทุกคน แต่เขาไม่เห็นความตะลึงจากสายตาของทุกคน แต่มีความคิดไม่ถึงและไม่เชื่อปรากฏให้เห็น แต่เขารู้ว่านั่นเป็นความประหลาดใจกับเรื่องที่เขาตกลงไปแล้วไม่เป็นไร เขาอยากรู้ว่าถ้าทุกคนเห็นปลาคุณนกเผิงที่เขานั่งมาแล้วจะมีปฏิกิริยาอย่างไร แต่เขากลับไม่เห็น เขามองลงไปด้านล่างอย่างแปลกใจกลับพบว่าตัวเองนั่งบนลูกบอลสีทอง แต่สัตว์ในตำนานปลาคุณนกเผิงที่อยู่ด้านล่างของเขาหลับไม่มีแม้แต่ร่องรอย เกิดอะไรขึ้น หรือทั้งหมดนั่นเป็นเพียงภาพลวงตา หรือฉันไปอะไร ฉินหลังพูดในใจ แต่เขานึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ไม่เหมือนอยู่ในจินตนาการเลยแต่อย่างใด ถ้าบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นสามารถลวงตาขึ้นมาได้ แล้วทำไมตอนนี้เขาอยู่ในบอลประกายได้ล่ะ ทำไมบาดแผลได้สมานแล้วทำไมพลังเพิ่มขึ้น ใช่พลังของเขาเพิ่มขึ้นอีกขั้นพูดได้ว่าตอนนี้เป็นขั้นสูงของระดับ7ดาวแดนนักพรตจินตาน พูดได้ว่าเป็นสมดุล ทั้งหมดนี้พูดได้ว่าเมื่อกี้ที่เจอมาไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงแล้วสัตว์ในตำนานนั้นน่าจะกลับไปแล้วจากการเดาของเขาก่อนหน้านี้ ฉินหลังมองไปที่ผู้คนแน่นอนว่าต้องเห็นโอลินที่อยู่นอกจากฝูงชน เขาก็ได้เห็นบาดแผลที่อยู่บนตัวของโอลินได้สมานเข้าแล้วเช่นกัน แม้เขาจะประหลาดใจแต่ก็รู้ว่าต้องเกี่ยวข้องกับท่านนักพรตเต้าฝ่า มีความเกี่ยวข้องกับยอดฝีมือฝีมือระดับนี้ได้ ไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน ฉินหลั่งเลื่อนบอลประกายทองมายังปากเหว จากนั้นก็ต่อยเบาๆเห็นรอยแตกบนบอลสีทองอย่างชัดเจน จากนั้นก็มีเสียงแตกดังขึ้นบอลสีทองแอร์ตกออกแต่กลับไม่ทำร้ายใครแล้วกลายเป็นพลังที่โปร่งใสสลายไปบนอากาศในที่สุด ฉินหลั่งไม่มีทางพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปแน่นอน เริ่มไหลเวียนพลังที่เขาฝึกฝนมาทั้งหมดฉวยโอกาสนี้ดูดพลังบางอย่างเพื่อให้ตัวเองได้เป็นสมดุลเร็วขึ้น พลังบนโลกในตอนนี้ขาดแคลนถ้าจะฉวยโอกาสตอนนี้ดูดพลังไปบ้างก็ไม่เป็นไร แม้ตอนนี้ฉินหลั่งจะเป็นแดนสมดุลแล้ว ถ้าจะเลื่อนแดนให้สูงขึ้นจะใช้แค่พลังไม่ได้ แต่ต้องมีโชคมีแรงบันดาลใจ แต่การจะเสียพลังไปเปล่าๆแบบนี้ไม่ใช่นิสัยของฉินหลั่ง ผู้คนรอบๆเห็นพลังรอบๆตัวฉินหลั่งก็เริ่มตาแดงก่ำขึ้นมา อยากเข้าไปแย่งแต่กลับหวาดระแวงกับฝีมือของฉินหลั่ง ในสถานการณ์ที่ทุกคนกำลังสับสนนั้น พวกเขาทำได้เพียงมองดูพลังจำนวนมากหายไป และจำนวนน้อยที่เข้าไปในร่างของฉินหลั่ง หยุดการไหลเวียนวิชาบูฟ้าดินอย่างช้าๆฉินหลั่งลืมตาขึ้นมาทันใดนั้นก็มีแสงสาดส่องออกไปจากตาของฉินหลั่ง ฉินหลั่งทำความเข้าใจกับร่างกายตัวเองอย่างละเอียด ถ้าตอนนี้เขาเข้าใจถึงแก่นแท้ของโลกเขาจะต้องเลื่อนขั้นเป็นแดนสมดุลแน่นอน นี่เป็นแดนในฝันที่เขาต้องการจะเป็นให้ได้ ฉินหลั่งมองไปยังผู้คนรอบๆผู้ที่ถูกสายตาของเขามองไปรู้สึกเหมือนโดนเข็มทิ่มแทง อดที่จะหลับตาลงไม่ได้เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งก็รู้สึกว่าความรู้สึกนั้นได้หายไปแล้ว ตอนที่เห็นโอลินสายตาของฉินหลั่งดูเยือกเย็นถ้าไม่ใช่เพราะคนนี้ตนไม่มีทางหล่นลงไปในเหวแน่นอน แม้ตอนที่เขาอยู่ก้นเหวนั้นมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเขา เข้าใจในบางสิ่งแต่นี่ไม่ได้เป็นเหตุผลที่จะทำให้เขาปล่อยโอลินไว้ ถ้าตอนนั้นโชคเขาไม่ดีไม่ได้เจอเข้ากับเทาที่ยอยักษ์แต่เป็นปลาคุณนกเผิงสัตว์ปีกตอนนี้เขาคงไม่มีโอกาสยืนอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ โอลินถูกฉินหลั่งมองอย่างไม่ละสายตา จู่ๆก็รู้สึกขึ้นมาว่าสิ่งที่ตัวเองกำลังเผชิญหน้าอยู่นั้นไม่ใช่คน แต่เป็นความตายความตายนี้กำลังเล่นงานมาที่เขา นี่ทำให้เขาโมโหท่านนักพรตเต้าฝ่าเป็นอย่างมาก ถ้าไม่ใช่เพราะท่านนักพรตเต้าฝ่าออกโรง งั้นตอนนี้ฉินหลั่งก็ยังคงบาดเจ็บหนักอยู่อย่างแน่นอน แต่ไม่ใช่เหมือนตอนนี้ที่ถูกเขามองอย่างเยือกเย็น โอลินฉันยังไม่ตายแกรู้สึกสบายใจใช่ไหม ฉินหลั่งกำลังมองโอลินแล้วยิ้มอย่างเยาะเย้ยกล่าวอย่างช้าๆ เปล่าเปล่านะฉันอยากให้แกตายได้ไงกัน โอลินเหงื่อตกกล่าวอย่างตัวสั่น แม้ในใจของเขาผิดหวังที่ฉินหลั่งไม่ตายอย่างมาก เกลียดแค้นที่สุดแต่ต่อหน้าไม่ว่าจะยังไงก็แสดงความรู้สึกนี้ออกมาไม่ได้ ไม่งั้นตัวเองจะต้องตายแน่นอน เหอะเหอะทำไมฉันมองในตาแกไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้ล่ะ ฉินหลั่งสายตาเยือกเย็นยิ่งบีบใจคนเข้าไปอีก เปล่าเปล่าเลยแกคิดมากไปจริงๆนะโอลินพูดโกหก ไม่รู้ว่าทำไมฉินหลั่งเห็นโอลินในตอนนี้กลับไม่ได้อยากฆ่าสักเท่าไหร่ ดูแล้วโอลินถูกเขาต่อยจนขี้ขลาดไปแล้ว แล้วตอนนี้ในใจของเขาได้ถูกปลูกมารในใจ ถ้าไม่สามารถเอาชนะฉินหลั่งได้ อย่างนั้นมารในใจจะอยู่กับโอลินไปตลอดกาล ทำให้เราไม่สามารถเลื่อนขั้นใดๆได้อีก เหอะเหอะไอ้ขี้ขลาดตาขาวก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่ายโสโอหังนักหรอ ตอนนี้ทำไมแม้แต่ความกล้าที่จะพูดกับฉันใกล้ไม่มีแล้วล่ะ แกมันไอ้สวะผ่านมาหลายปีกลับกลายเป็นหมาไปได้ ฉินหลั่งกล่าวอย่างไม่พอใจตอนนี้เขาได้เข้าไปในใจของโอลินแล้ว ปลูกมารในใจไว้ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องทำคือปลูกมารในใจเพิ่มให้หนักขึ้น ให้โอลินรู้สึกว่าตัวเองเป็นไอ้สวะ ความจริงฉินหลั่งไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ เขาสามารถฆ่าฉินหลั่งเลยได้ทุกอย่างก็จบแล้วจบทุกอย่าง แต่ตอนนี้เขากลับไม่ทำแบบนั้นแต่คิดที่จะปลูกฝังมารในใจให้โอลินมากขึ้น มันที่จริงมีเหตุผล2ประการประการแรกตอนนี้ฉินหลั่งเป็นแดนสมดุลแล้ว แดนขั้นสูงความคิดต่างกันเมื่อต้องเผชิญหน้ากับความเป็นความตายความแค้นก็ไม่ได้อยากฆ่ามากขนาดนั้นแล้ว ประการที่2โอลินหรือเบื้องหลังของเขาไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องใดๆกับท่านนักพรตเต้าฝ่าที่สามารถทำให้นักพรตเต้าฝ่ามาช่วยได้ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาระแวงเท่าหากฆ่าโอลินแล้วใครจะรู้ว่าจะเกิดอะไรตามมาบ้าง ฉินหลังในตอนนี้ไม่ได้มีพลังมาก ดังนั้นเขาทำได้เพียงสับปรับเท่านั้น แต่ถ้าปล่อยให้โอลินมีชีวิตต่อไปแล้วก็ เขากลับกังวลว่าโอลินจะทำอะไรกับครอบครัวของเขา ที่เขาฝังมารในใจไว้ให้โอลินเชื่อว่าในภายภาคหน้าโอลินจะต้องคิดหาทุกวิถีทางแก้มารในใจออกแต่ไม่ใช่มาหาเรื่องเขา ได้ยินฉินหลังพูดแบบนี้โอลินก็ใจแทบสลายในสมองของเขามีแต่คำว่าไอ้สวะคำนี้วนเวียนอย่างไม่หยุดยังไงก็ลืมไม่ได้ เห็นเพียงตาทั้งสองของเขากลายเป็นสีแดงราวกับจะเป็นบ้ามีเสียงหอบหืดออกมาจากจมูกของเขาไม่หยุด เห็นเป้าหมายของตัวเองสำเร็จฉินหลังก็ไม่พูดอะไรต่อแม้เขาไม่กลัวโอลินแต่ก็ไม่หวังที่จะบีบโอลินจนเครียดแล้วสร้างปัญหาอะไรที่ไม่จำเป็นขึ้นมา เห็นเพียงฉินหลังมองไปที่ทุกคนแล้วกล่าว ทุกท่านคิดว่าเหตุผลที่ทุกคนมาที่นี่ล้วนเหมือนกันทั้งหมดดังนั้นอย่าหาเรื่องฉัน ไม่หาเรื่องฉันฉันก็ไม่ทำอะไรหาเรื่องฉันก็ต้องจัดการ คำพูดของฉินหลังจบลงแต่เขาได้แสดงออกถึงจุดยืนอย่างหนักแน่นแกไม่มาหาเรื่องฉันฉันก็ไม่หาเรื่องแกถ้าแกหาเรื่องฉันต่อให้แกจะเก่งกาจขนาดไหนฉันก็จะฆ่าแกให้ได้ ทุกคนเข้าใจความหมายของฉินหลังทุกคนตัดสินใจแล้วนอกจากจะจำเป็นเท่านั้นมิเช่นนั้นไม่มีทางไปหาเรื่องไอ้บ้านนี่อย่างแน่นอนต่อให้ถึงยามจำเป็นก็ต้องเป็นตอนที่ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจึงจะไปหาเรื่องฉินหลังแต่พวกเขาไม่อยากให้เกิดขึ้น ในขณะที่ฉินหลังพูดอยู่นั้นพลังที่เขาไม่ได้เก็บได้หายไปมากเพราะยังไม่ถึงแดนต่อให้เขาทำทุกวิถีทางก็ทำได้เพียงเก็บพลังไว้ส่วนหนึ่งเท่านั้นนอกเหนือจากนี้ก็ทำได้แค่ปล่อยมันไปสลายไปในอากาศ จากนั้นฉินหลังได้มองไปที่โอลินอีกครั้งแล้วพูดกับเขาว่า โอลินแกไปเถอะแต่ครั้งหน้าถ้ายังให้ฉันเจอแกอีกจะไม่มีทางปล่อยแกไปง่ายๆอย่างแน่นอน เจอกันครั้งหน้าจะเป็นวันที่ฉันฆ่าแกเองที่ฉินหลังปล่อยโอลินไปเหตุผลหลักๆเลยก็คือไม่รู้ว่าท่านนักพรตเต้าฝ่าเป็นอะไรกันแน่พลังอันแข็งแกร่งความว่องไวทำให้เขาพิสูจน์จากไหนไม่ได้ และตอนที่เขามาเจอทุกคนพร้อมกับแดนสมดุลใหม่ของเขานั้นระดับเทพพวกนั้นล้วนมองเขาอ้าปากค้าง ฉินหลังหลับตามองไปรอบๆไม่พบกลิ่นอายของท่านนักพรตเต้าฝ่าในขณะเดียวกันก็คียศแค้นถ้าวันหน้าได้เจอกันเขาจะต้องล้างแค้นให้ได้ โอลินจากไปไกลหลี่สวนคงและเจียนชิวหลิงทั้งสองเดินมาข้างหน้ายกมือเคารพฉินหลังนักพรตฉินหลัง ขอแสดงความยินดีกับคุณฉินที่ได้เป็นนักพรตแล้ว แดนนักพรตบนโลกนี้สำหรับยอดฝีมือระดับเทพจะเรียกว่านักพรต ฉินหลังเป็นยอดฝีมือของนักพรตคนที่สองนอกจากท่านนักพรตเต้าฝ่าคนนั้นในตอนนี้ที่พวกเขารู้จัก ก่อนที่ฉินหลังจะปรากฏตัวหลี่สวนคงและคนอื่นๆไม่รู้จักแม้กระทั่งท่านนักพรตเต้าฝ่าไม่มีใครรู้ว่ายอดฝีมือเต้าฝ่าคือใครและไม่รู้ใครรู้ว่าเขามาจากที่ไหนแม้แต่ยอดฝีมือระดับเทพของประเทศจีนก็ไม่รู้จักทำไมนักพรตเต้าฝ่าถึงได้ช่วยโอลิน บางทีฉินหลังในอนาคตอาจทำให้ทุกคนได้เห็นได้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน ยอดฝีมือทุกคนล้วนมาทักทายฉินหลังแนะนำตัวเองจากเหตุการณ์เมื่อกี้ยอดฝีมือระดับเทพทุกคนได้รู้ฝีมือของฉินหลังใหม่อีกครั้งถึงแม้มีคนจำนวนไม่น้อยที่คิดไม่เองว่าสู้ฉินหลังได้แต่ไม่มีใครกล้าหาเรื่องยอดฝีมือแบบนี้ แม้กระทั่งปรมาจารย์มาทักทายกับฉินหลังให้รู้จักหน้าตากันก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก ฉินหลังทักทายทุกคนไม่กี่ประโยคโดยเฉพาะหลังจากที่คุยกับหลี่สวนคงและเจียนชิวหลิงแล้วก็จากไปทันใด เขารีบจะไปทบทวนประสบการณ์ต่างๆที่ได้มาจากการต่อสู้ในครั้งนี้ หลายวันจากนั้นเมืองหลิวสะพานชวนจือมีร่างสูงตระหง่านปรากฏกายที่ข้างๆสะพานชวนจือนั่นคือฉินหลั่ง เขาสวมใส่ชุดฉางผาวอที่เขาเคยชอบมันมากผมยาวดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ยืนเอามือไขว้หลังมองไปด้านหน้าด้วยความตื่นเต้นอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ บางทีน่าจะเป็นช่วงใกล้ๆนี้แหละฉินหลั่งเงยหน้าขึ้นมามองไปบนท้องฟ้ายิ้มอย่างมีความสุข ถ้ามาคนผ่านทางนี้แล้วเห็นฉินหลั่งแล้วก็จะต้องถูกรอยยิ้มของเขาดึงดูดเข้าให้อย่างแน่นอน ฉินหลั่งกำลังยืนอยู่จินตานทั้ง7ลูกไหลเวียนไม่หยุดหลังจากที่เก่าไม่ไปใหม่ไม่มาแล้วนั้นพลังจิตมีมากกว่าเมื่อก่อนไม่ใช่แค่1เท่าเท่านั้นดวงจิตของเขารับรู้ได้ถึงบนท้องฟ้า1วัน2วัน3วันฉินหลั่งได้ทำสมาธิไป3วันบนท้องฟ้าดวงจิตของเขาได้อยู่ไปรอบๆอาณาเขตทันใดนั้นได้มีร่างหนึ่งปรากฏกายขึ้น ยอดฝีมือแดนนักพรตจินตานขั้นท้ายทั้ง5แดนนักพรตจินตานสามารถเปิดชั้นบรรยากาศได้แล้วดึงดูดดวงดาวท่องเที่ยวในดวงดาว แต่ฝีมือของแดนนักพรตจินตานไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ในดวงดาวยังต้องระวังอยู่บ้าง1ใน5ของแดนนักพรตจินตานเซียนผู้หญิงหนึ่งคนสวมชุดตาข่ายสีม่วงหน้าทรงไข่ใบหน้าเยือกเย็นร้อนรนสวยเหมือนในตำนานเป็นเซียนที่ทำให้คนไม่อยากจากไปไหน และยอดฝีมือแดนนักพรตจินตานที่อยู่หลังเธอทั้งสี่นั้นคือผู้ชายแดนนักพรตจินตานที่มีชื่อเสียงทั้งสี่คน ชายทั้งสี่ยิ้มอย่างมีเลศในแม้กำลังติดตามอยู่แต่ดูมีพลังอย่างมากติดตามไปคุยไป 555คนสวยคุณหนีมาเกือบเดือนแล้วนะแล้วยังจะหนีอีกคุณคิดว่าจะรอดจากน้ำมือของเราทั้งสี่ไปได้หรอคนสวยผมว่าคุณอย่าหนีอีกเลยกลับไปกลับพวกเราอย่างสมบดีกว่านะเจ้าเมืองผู้สูงส่งก็ได้พูดไว้แล้วเพียงแค่คุณตกลงเป็นเมียของเจ้าเมืองคุณก็จะเป็นนายใหญ่ของทุกคนแล้วแน่นอนถ้าคุณไม่ยินยอมแล้วก็เจ้าเมืองก็บอกแล้วว่ามอบให้เป็นหน้าที่ของเราทั้งสี่คนเลยอีถ้าตกมาอยู่ในเมืองของพวกเราแล้วก็55ยอดฝีมือแดนนักพรตจินตานสองคนที่นำหน้าพูดอย่างยโสโอหัง สองคนที่อยู่ด้านหลังตาเป็นประกายคนด้านซ้ายพูดกับคนด้านขวาว่าพี่เย่แกดูสิสาวน้อยคนนี้หนีมาเดือนกว่าแล้วมีสิยอดูดันเหมือนกันนะ555คนที่แซ่เย่ชั่วร้ายยิ้มให้กับคนด้านซ้ายแล้วกล่าวพี่อูพี่มีความข้อเสนอแนะอะไรไหม ชายลามกที่แซ่อูมองไปที่ชายลามกเหมือนตัวเองกล่าวพี่เย่ดูสิว่าสาวน้อยคนนี้จะหนีไปได้นานสักเท่าไหร่ ชายแซ่เย่ดูแคลนปราณของเธอใกล้หมดแล้วไม่นานก็จะหมด555แต่หยุดหัวเราะลงชายแซ่เย่เหมือนรับรู้อะไรได้จึงหยุด พวกเขาเป็นยอดฝีมือแดนนพรตจินตานของดาราจักรไหยู่อุทิศกายให้กับเจ้าเมืองนางฟ้าจือเถาที่หลบหนีความตายกลับไม่คิดว่าฝีมือจะเก่งขนาดนี้ถ้าไม้ตายเยอะแม้พวกเขาทั้งสี่จะร่วมมือกันแต่ก็ยังหนีมาได้ไกลขนาดนี้ ทั้งสี่รับคำสั่งมาว่าต้องจับนางฟ้าจือเถาให้ได้ไม่งั้นกลับไปจะต้องถูกลงโทษดังนั้นจึงได้เกิดเหตุการณ์เบื้องหน้าขึ้นชายทั้งสองมองหน้ากันถ้าจะให้พูดนั้นไล่มา1 เดือนกว่าแล้วไม่รู้ว่าอยู่ห่างจากอาณาจักรไห่อยู่ไกลเท่าไหร่แล้วแล้วแกเห็นไหมยิ่งไล่มาที่นี่ยิ่งร้างพลังก็น้อยลงมาถึงดาราจักรทางช้างเผือกไม่เห็นยอดฝีมือแดนนักพรตจินตานมานานขนาดไหนแล้วที่เล่นท่องเที่ยวไปทั่วดาวต่างๆฉันว่าพวกเราต้อง ชายแซ่เย่ส่งสายตาเลศในไปที่ชายข้างๆชายแซ่อูเข้าใจความหมายของพี่เย่พวกเราจัดการสาวน้อยเลยดีไหม แล้วเจ้าเมืองจะทำยังไงเจ้าเมืองผู้สูงส่งอยู่ที่ดาราจักรไหยู่เจ้าเมืองไม่ได้มีภรรยาแค่คนเดียวเพียงแค่ยิ่งไม่ได้ยิ่งรู้สึกดีก็เท่านั้นพวกเราเอาเธอ เขาส่งสัญญาณจากนั้นก็ยิ้มหลังจากกลับไปค่อยบอกกับเจ้าเมืองถ้านางฟ้าจือเถาต่อต้านสุดท้ายก็ระเบิดตัวเอง ชายแซ่เย่ตาประกายเงยหน้าไปมองเซียนฟ้าด้วยความชั่วร้าย ชายแซ่เย่เป็นยอดฝีมือที่เก่งที่สุดดาราจักรไหยู่เมืองหลังหยาเจ้าเมืองเย่หนานเทียน แซ่อูเป็นอันดับสองชื่ออูเฉียง ภารกิจจับนางฟ้าจื่อเถาทั้งสองเป็นแกนหลักพาสองพี่น้องตระกูลหวางมาทำภารกิจ หวางเทียนและหวางตี้ทั้งสองเอาไม่อยู่ตั้งนานแล้ว พูดแซวมาตลอดทางก็คิดเพ้อเจ้อไปนานแล้ว ดูอูเฉียงที่อยู่ข้างๆแล้วกล่าว เย่หนานเทียนรับฟังความคิดของอูเฉียง ยิ้มพลางกล่าวงั้นก็ต้องรบกวนพี่อูตกลงกับพวกเขาทั้งสองหน่อยแล้วล่ะ อูเฉียงรีบตอบแน่นอนพี่เย่ไม่ต้องกังวลฉันจัดการเอง อูเฉียงที่ก้าวไปด้านหน้าไล่ตามสองพี่น้องตระกูลหวางเล่าแผนการของเขาให้ฟังสองพี่น้องตระกูลหวางเดิมทีเป็นคนที่มีความคิดชั่วร้ายยินยอมแน่นอน อูเฉียงหันไปหาเย่หนานเทียนแล้วบอกขั้นตอน เย่หนานเทียนตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก ทั้งสี่ไล่ตามยอดฝีมือแดนนักพรตจินตานางฟ้าจื่อเถามาเดือนกว่าแล้ว หลังจากที่เบื่อแล้วสุดท้ายก็หาสิ่งที่พวกเขาสนใจเจอ นางฟ้าจื่อเถาที่อยู่ด้านหน้าขณะนี้กำลังร้อนใจ ปราณของเธอได้เสียไป 70-80%แล้ว กำลังอันเกรียงไกรเริ่มลดน้อยลงแล้ว บวกกับด้านหลังมีสี่ลามกสี่คนแซวไม่หยุด นางฟ้าจื่อเถาทั้งไอทั้งโกรธแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ดวงดาวที่ผ่านมาล้วนรกร้างในขณะที่นางฟ้าจื่อเถากำลังหลบหนีอยู่นั้น ทันใดนั้นก็เห็นดวงสีฟ้าที่มีชีวิตชีวา ดวงจิตจึงได้ไปจู่ๆดวงจิตที่แข็งแกร่งมากมายได้เด้งกลับมา ที่นี่มียอดฝีมือแดนนักพรตจินตานอยู่ ยอดฝีมือแดนนักพรตจินตานน่าจะต่อกรกับสี่คนนี้ได้ นางฟ้าจื่อเถากำลังคิดทันใดนั้นก็รับรู้ได้ถึงดวงจิตที่แข็งแกร่งห้อมล้อมร่างกายเธอเอาไว้ ดวงจิตนั้นเคยเห็นมาก่อน ทำไมฉันจึงรู้สึกเคยเห็นดวงจิตนี้มาก่อนนะ ความรู้สึกที่คุ้นเคย นางฟ้าจื่อเถากล่าวอย่างประหลาดใจ เป็นความรู้สึกที่คาดเดาไม่ได้ ทำไมฉันจึงมีความรู้สึกนี้กันนะ น่าแปลกใจจริงใจจริง ทางช้างเผือกนี้และดาวดวงนี้ฉันไม่เคยมาก่อนแน่นอน แต่ความรู้สึกคุ้นเคยแบบนี้มาจากไหนกัน นางฟ้าจื่อเถาไม่มีเวลามาคิดเรื่องนี้อีกแล้ว คิดได้อย่างเดียวคือต้องบินไปยังที่ที่คุ้นเคยนั้น หรือมีเพื่อนที่คุ้นเคยกันอยู่ที่นี้กันนะ นางฟ้าจื่อเถาทำได้แค่คิดแบบนี้ แล้วลงไปยังโลก เสียอากาศกระจายดังขึ้นเศษซากแตกหักกระจายนางฟ้าจื่อเถาสะบัดแขนเสื้อแล้วคว้าเศษซากนั้นขวางไป แกไอ้กาก เลวรอให้พวกเราจับแกได้ก่อนเถอะจะต้องทำลายจินตานของแกแล้วให้มาเป็นสาวใช้ของพวกเรา จูจูสาวใช้แบบนี้ถึงตอนนั้นได้เห็นหน้าตากระตือรือร้นอย่างเยือกเย็นรับใช้พวกเราก็จะรู้แล้วว่าสบายขนาดไหน พี่น้องตระกูลหวางที่ไล่ตามนางฟ้าจื่อเถาแซวนางฟ้าจื่อเถาไม่หยุด ไอ้เลวทั้งสี่ นางฟ้าจื่อเถาเย็นชากัดฟันโมโหหนีลงไปยังโลก ขณะนี้ลมปราณของเธอใกล้จะหมดลงไม่มีวิธีอื่นแล้วทำได้เพียงฝากความหวังว่าจะหนีในโลกให้ได้ เมืองของโลกนี้เป็นเมืองสมัยใหม่ เทคโนโลยีของจักรวาลนี้ล้าหลังกว่าดาวเคราะห์อย่างมาก เมืองเล็กมาก แต่เครื่องประดับของพวกเขาเล็กกระจุ๋มกระจิ๋มกระชับ นางฟ้าจื่อเถาลงมาจากที่สูงดวงจิตส่องไปรอบๆได้เข้าใจในคนและสิ่งของของโลกพอประมาณ ที่นั่นทำไมมีคนที่ชุดไม่เหมือนคนอื่นอยู่นะ สายตาของนางฟ้าจื่อเถามองไปยังสะพานสีม่วงที่สวยงาม บนสะพานคนนั้นสวมใส่ชุดฉางผาวสีดำ ผมสีดำสายตามองมาทำให้คนหลงไหล เขาเป็นใคร ดวงจิตเมื่อกี้ใช่ของเขาหรือไม่ ทำไมฉันถึงได้คุ้นเคยกับเขา ตอนที่นางฟ้าจื่อเทาเห็นฉินหลัง ฉินหลังเงยหน้าขึ้นไปดูตอนที่เห็นสีม่วงที่คุ้นเคยนั้น ใจของฉินหลังเต้นอย่างรุนแรง พันปีแล้ว ความทรงจำพันปีความงมงายพันปีร่างที่คุ้นเคยหน้าตาที่คุ้นเคยรูปลักษณ์อันหล่อเหลาสายตาอันเยือกเย็น ขอบคุณพระเจ้าที่ให้คุณได้มาอยู่ต่อหน้าผมอีกครั้ง ผมผ่านร้อนผ่านหนาวมาพันปีก็ไม่ใช่รอที่จะพบคุณหรอกหรอ ขณะนี้จิตใจของฉินหลังตื่นเต้นมากเขาเอามือไขว้หลังเงยหน้าขึ้นมองนางฟ้าจื่อเถาเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆความทรงจำก่อนหน้านี้ได้ผุดขึ้นมาอีกครั้ง นอกจากพ่อแล้วฉินหลั่งเป็นคนสนิทที่อยู่กับเธอมาพันปี เสียดายก็คือฉินหลั่งอยากจะสารภาพรักกับเธอมาตลอด แต่ด้วยหลายๆเหตุผลทั้งสองจึงทำได้เพียงเพ่งมองกันและกันในฟ้าผ่าทัน ฉินหลั่งจำได้ว่านางฟ้าจื่อเถาฟ้าผ่าทันไม่สำเร็จแล้วนั้นทำให้สายตาแตกสลายของเขา ลมหายใจเฮือกสุดท้ายได้พูดข้างหูเขา หลังจากถึงแก่ชีวิตก็ยังคงรับรู้ได้ถึงนางฟ้าจื่อเถายังคงก็ติดใจในเรื่องนี้อยู่ ชาตินี้ฉินหลั่งได้เจอเข้ากับใบหน้าที่ตราตรึงอยู่ในใจเขาอีกครั้ง แวบแรกน้ำตาใกล้ไหลรินออกมา นางฟ้าจื่อเถาและแล้วคุณก็มา น้ำตาไหลเต็มใบหน้าของฉินหลั่งรู้สึกหวานเค็มและมีความสุข สหายนักพรตท่านนี้ด้านหลังของฉันมีไอ้ลามกไล่ตามมา รีบไป เดิมที่นางฟ้าจื่อเถาจะลงไปในลำธารใต้สะพานสีม่วง แต่หลังจากที่เห็นฉินหลั่งแล้ว นางฟ้าจื่อเถาจึงตัดสินใจซ่อนตัว